สวัสดีค่ะนักเรียนของครูอ้อยทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ครูอ้อยจะพามาทำพามาดูแล้วก็ทำโรงเรือนเห็ดนะคะ ว่าโรงเรือนเห็ดแบบนี้ทำทำยังไงทำแบบไหนนะคะ ที่ต่างประเทศนะที่ประเทศอังกฤษนะคะโรงเรือนแบบนี้ถ้าตอนตอนอ่าตอนหน้าหนาวข้างในก็จะอุ่นกว่าข้างนอก ถ้าหน้าร้อนก็จะเย็นข้างในก็จะเย็นกว่าข้างนอกนะคะเออ แล้วก็ เราก็มาทำเครื่อง ทำหมอก เครื่องทำหมอกเสร็จแล้วก็ทำเครื่องพ่นหมอกนะคะ ในราคาที่ถูกประหยัดมากๆเลยนะคะ ของครูอ้อยใช้เครื่องทำหมอก สิบสอง หัวนะคะ ราคาก็โอเคนะไม่แพง เดี๋ยวจะลงลงราคาลงแหล่งซื้อไว้ให้นะคะ แล้วก็ เครื่องพ่นหมอกก็พัดลมคอมธรรมดาค่ะ ราคาไม่กี่ร้อยบาทนะทำเองก็ประหยัดมากเลย ก็ ก็แล้วก็โรงเรือนก็ทำด้วย bubble foil นะคะ bubble foil ก็คือ ยิงติดยิงแม็กติดกับไม้เลยค่ะ ไม้ไม้โครงสร้างไม้นะคะเออครูอ้อยก็ทำง่ายๆ ตีเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขึ้น แล้วก็เอา bubble foil ปูยิงพรมปูเลยนะคะ ทั้งด้านในด้านนอกเลยเป็นสองชั้นนะคะเออนั่นแหละเพื่อความชัวร์ อ่าแล้วก็เพื่อความคงทนอ่านะคะ เราก็มา ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะเอออันนี้ strip light นะคะ strip light เออ strip light แอล อี ดี นะคะ ประหยัดไฟมากนะคะอืมราคาถูกนะคะม้วนนี้ประมาณกี่เมตรนะ นี่ถึง ยี่สิบ เมตรไหมเนาะประมาณ สิบห้า เมตรประมาณเนี้ยค่ะ อ่ะ เราก็เริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูอ้อยพามาดูนะคะ อุปกรณ์ครูอ้อยจะทำ เครื่องเครื่องทำหมอกใช้สำหรับโรงเห็ดนะคะ เครื่องทำหมอกก็ราคาเป็นหมื่นเนาะครูอ้อยก็จะเอามาแค่ หลัก พันกว่าบาทเนาะพันกว่าบาท อันนี้คือพัดลมพัดลมเดี๋ยวครูจะลงดูว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวครูจะบอกให้ว่าซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ พัดลมตัวนี้นะคะ อ่าแล้วก็อันนี้มันก็มาพร้อมกับพัดลมเดี๋ยวครูครูอ้อยจะลงน็อตนะคะ ตอนนี้ครูอ้อยก็ วัดแล้วก็ ลากเส้นนะคะจะจะตัด จะตัดนะคะ เพื่อติดพัดลมลงไปรูพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการทำหมอกนะคะอันนี้ครูอ้อยเจาะไว้ ให้เห็ดหายใจเมื่อก่อนเป็นกล่องสำหรับเพาะเห็ดอ่ะทีนี้ครูจะมาทำกล่องทำหมอก ราคาถูกนะ พัดลมก็ไม่กี่บาทนะคะ ไม่กี่ไม่ไม่ไม่กี่ร้อย ไม่กี่ร้อยบาทนะคะมีอุปกรณ์ อืมพร้อมเสริมมาเรียบร้อยนะคะ อ่าแล้วก็มันมันมันพิเศษตรงไหนนะคะ ถ้าเราทำหมอกได้อะไรประมาณนี้มันก็จะเหมาะสำหรับบรรยากาศเพาะเห็ดนะคะ ดอกเห็ดก็จะอวบอ้วนสวยสีสันสวยงามนะคะ เห็ดก็จะเกิดดีแล้วก็ ประหยัดเวลาการรดน้ำนะคะ เราก็แทบจะไม่ต้องรดน้ำเลยวันๆนะคะ ก็หมอกหมอกแล้วก็เปิดเปิดไม่ค่อยเยอะนะ มัน ถ้า เป็นโรงเรือนแบบที่ครูอ้อยบอก Bubble Foil เดี๋ยวครูอ้อยจะลงคลิปให้ Bubble Foil นะ มันเก็บความชื้นได้ดีมาก หน้าร้อนอากาศก็จะเย็น หน้าเย็นอากาศก็จะอุ่นข้างในอุ่นอุ่นกว่าข้างนอกนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ ติดจะติดตั้งพัดลมทำหมอกเอาฝาออกมานะครูอ้อยลากเส้นแล้วครูอ้อยจะตัดนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะทำไปถึงไหนละอันนี้ครูเจาะ เจาะรูเสร็จแล้วนะคะครูจะยึดน็อตนะคะ เพื่อจะยึดพัดลมติดนะ ก็เนี่ยค่ะหน้าพัดลมก็จะกว้างตามตามเหล็กนี้นะคะ ก็อย่าให้มันโดนขอบ นะคะ จัดให้อยู่ตรงกลางตรง รูตรงกลางนะคะ แล้วก็จะยึดน็อตนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อจะติดพัดลมลงไปนะคะ เอาด้านไหนติด คือเราจะเป่าพัดลมลง ลงในถังนะคะ ลงในถังเพื่อไล่หมอกออกมา อ่ะ ลมก็จะเข้าฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะออกฝั่งนี้ดูด้วยนะ เพราะฉะนั้น อ่า เวลาเราคว่ำถังลงให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ให้พัดลมอยู่อย่างนี้นะ ก็พัดลมก็ลมก็จะเข้าฝั่งนี้แล้วก็จะพัดออก ก็จะพัดเอาหมอกออกมา ไม่ใช่ดูดหมอกเข้าไปนะคะ เออ นะ เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูอ้อยจัดการจัดให้เรียบร้อย ทำให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะ เอามาให้ชมอีกทีนะคะ มาต่อกันนะคะ เออ ครูก็ติดเรียบร้อยนะคะ ขันน็อตนะ ขันน็อต หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ครูอ้อยก็ กรรไกร กรรไกรตัดนะคะ กรรไกรที่เขาไว้ตัดก้ามปูตัดอะไรพวกเนี้ย มันจะแข็งหน่อยกรรไกรทำกับข้าวนะคะ ก็จะตัดได้ได้ดี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ให้ให้หมอกออกนะ นี่ติดออกมาแล้ว นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อ๋อ พอดีเลยมีรูที่เจาะไว้เมื่อก่อนนะ ไม่ได้ตั้งใจเจาะไว้ทำ ทำตัวนี้นะ แต่เจาะไว้ให้เห็ดหายใจ อันนี้ก็สอดได้เลย นะคะ มันมีสายไฟ ออกมานะคะ อันนี้ลมก็จะเข้าฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ ลม ลมเข้าฝั่งนี้ แล้วก็เข้าไปพัดหมอกนะคะ ลมก็จะออกฝั่งนี้เพื่อพัดหมอกนะ เออ สายไฟตรงนี้นะคะ อันนี้เขาก็มี อันนี้ก็มีปลั๊กนะคะ ปลั๊กสามตานะ ที่อังกฤษมันเป็นปลั๊กสามตา อันนี้เขาจะขายมาพก เอ่อ ครบชุดเลยนะ พัดลม แล้วก็มีตัวเนี้ยค่ะ ตัวต่อ เอ่อ เอ่อ เรามาต่อไฟอ่ะ เออ ต่อกระสายเนี่ย อืม ทำไมเขาไม่ทำให้เรียบร้อย เออ เรามาต่อเองนะคะ ง่ายๆค่ะ ครูก็ทำไม่เป็นหรอก เออ ใช้ ใช้ เนี่ย มันเป็น อย่างเงี้ยมาค่ะ เออ ครูก็แกะๆไป น้องชายเป็นช่างไฟ <laughs> แต่ครูไม่ถนัด แต่ครูก็ทำได้นะ ทำได้ พอทำได้ก็ เนี่ยค่ะ บีบตรงนี้นะคะ บีบ แล้วก็สอด สอดสายที่เรา เขาให้มาใส่เข้าไปแค่นั้นเอง คิดว่าแค่นั้นแหละ เออ คงไม่ยากหรอกนะ เสียบปลั๊กดูก็จะรู้เองแล้วมันติดไม่ติด <laughs> เออ ครูอ้อยก็ไม่เก่งนะ ก็ทำทำไปอ่ะ เออ อืม นะ พยายามจะต่อสายไฟ <laughs> ได้ไหม เข้าไหม เออ ไม่ได้เก่งนะ ขนาดครูอ้อยไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้ได้อะไรพวกนี้ที่จะมาเก่งทำพวกเครื่องพวกนี้ ไม่นะ ไม่ ไม่ได้เก่งเลย แต่ว่าเออ เอามาจับจับทำทำดู ก็คิดว่าน่าจะพอได้ เอาลองมาดู เออ จังหวะนรกกำลังจะเกิดไหม <laughs> ลุ้นกันนะคะ มันจะพัดหรือเปล่า หรือมันจะบุ้ม <laughs> เออ ปิดก่อน โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เออ นะ เอา นะคะ ได้ค่ะ ได้ เออ โอ้ ลมเย็นเลย เออ เออ จริงด้วย พัดลมออกทางนี้นะคะ ทาง ทางนี้ ถ้าไม่เข้าใจถามครูอ้อยได้นะ เออ ถ้าใครจะทำโรงเรือน แล้วก็จะทำเครื่องพ่นหมอกอย่างครูอ้อยแบบราคาประหยัดเงี้ย เดี๋ยวครูอ้อยจะลงราคาให้ว่าครูอ้อยซื้อที่ไหน จะลงแบบเดียวกันเป๊ะนี่แหละ ที่ซื้อมานี่แหละ เออ เนี่ย เออ ต่อไฟเสร็จแล้วครูอ้อยก็จะใช้เทป เทปพัน เพราะว่ามันใน ในโรงเรือนความชื้นมันสูงอาจจะมีหยดน้ำอะไรเนี่ยตกลงใส่เดี๋ยวจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ไม่รู้นะ แต่ครูอ้อยก็กันไว้ก่อนอะไม่รู้แหละ พันพันไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปลอง ลองเครื่อง เออ พันตรงไหนไปตรงไหนวะเนี่ย อ่า เริ่มพันจากตรงนี้แล้วกัน พันตรงสายเนาะ พันห่างๆออกมาหน่อย ใช้เทปเปลืองแต่จะพันให้มันแบบว่าดีๆอ่ะ พันตั้งแต่สายขึ้นไปเลย น้ำไม่เข้า หมอกไม่เข้า นะคะ กันไฟฟ้าลัดวงจร มันจะลัดไม่ลัดช่างมันแหละ แต่ถ้ามันน่าจะโดนน้ำน่าน้ำน่าจะเข้าได้ก็ต้องป้องกันไว้นะคะ เออครูอ้อยก็ทำส่วนของครูอ้อย อันนี้ไม่รู้หรอกมันจะช็อตไม่ช็อต ได้ไหมล่ะ อุ๊บ อะไรอะ สายหลุดไหมไม่หลุด หลุดปะไม่หลุด พันต่อ ค่ะเดี๋ยวกลับมาพัน พันซ้ำอีกรอบนะคะ เพื่อความมั่นใจ โอเค เดี๋ยวครูอ้อยพันเสร็จแล้วเดี๋ยวครูอ้อยเอามาให้ดูนะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ จ้า สวัสดีนักเรียนนะคะ ทุกคนตามคำมั่นสัญญานะคะ พามาดูโรงเรือนเห็ดที่ครูอ้อยทำแบบประหยัดนะคะ ดูนะ มันเป็นแค่ตีโครงไม้ขึ้นธรรมดาค่ะ สี่เหลี่ยมเป็นกล่อง แต่ถ้าใครจะทำให้ดีกว่านี้ก็คือหน้าจั่วนะ นี่ครูอ้อยทำแบบง่ายๆ คือเอาง่ายไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะจะเห็นตามที่ที่ครูอ้อยยิงยิงแม็กนะ มันจะมีไม้แค่นี้เองตีกากบาทนะคะ ไม้มามาตีกั้นกากบาทนะคะ แล้วก็ไม้ตรงกลางนะ แล้วก็ตีกากบาทเนี่ยค่ะ ไม้แล้วก็ใช้กระดาษ bubble foil นะคะ เย็บติดเลย มันไม่มีอะไร คือตีเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเย็บ เอากระดาษ bubble foil เย็บติด ส่วนอันนี้ก็คือเทปฟอยล์นะคะ คือครูครูปิดไว้เป็นรอยต่อนะคะ รอยตัดของ bubble foil ครูก็เลยปิดไว้เฉยๆนะ ไม้ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ข้างบนนี้ไม้ครูอ้อยก็ตีโค้งขึ้นมานะคะ ก็ไม้พาดกะเอ่อตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สองนะคะ แล้วก็แค่นั้นเองนะสามเนี่ยค่ะ ไม้พาดไปนะคะ ประมาณเนี้ยไม่ยากนะคะ โรงเรือนสี่คูณสี่นะคะ เนี่ยค่ะนะครูอ้อยทำง่ายๆไม่ยากนะคะ ใช้ไม้ไขว้กันเนี่ยค่ะ ตีไขว้กันอย่างนี้เลย เออ ทุกด้านนะคะ คือทำให้มันเป็นโครงกล่องสี่เหลี่ยมได้ เอาประตูก็ธรรมดาประตูนะคะ มีประตูปิดหน่อย เออ ธรรมดาพาเข้ามาดูข้างใน อืม เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มันประหยัดไฟ เป็นไฟ strip light เขาจะมีตัวยึดมาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น waterproof กันน้ำ ราคาไม่แพงนะคะ ใช้ไฟสีฟ้านะสำหรับเห็ด มันจะกระตุ้นดอกเห็ด แล้วก็เก็บความชื้นได้ดีนะคะ Bubble Foil นะคะ โรงเรือนจะเก็บความความชื้นได้ดีมากๆนะคะ ถ้าหน้าหนาวข้างในจะอุ่น ถ้าหน้าร้อนข้างในข้างในจะเย็นนะคะ อุณหภูมิต่างกัน ต่างกับข้างนอกนะคะ จะดีมากเลย แล้วก็ เอ่อ ปกติครูอ้อยก็ใส่ยางรดน้ำนั่นแหละ เออ มันก็ใช้ได้อยู่ นี้ไม่มีเวลารดน้ำใช้หมอก มันจะ มัน มันจะช่วยกระตุ้นดอกเห็ดได้ ได้ดีนะคะ การใช้หมอก อืม จะได้ไม่ต้องมาลากสายยางรดน้ำ แล้วเห็ดเกิดดี อ่ะ ครูก็เลยใช้ ใช้หมอก อ่า หมอกเป็นยังไงหมอกนะคะ อืม ครูอ้อย ได้มาเลยนี่ เครื่องทำหมอกนะคะ เครื่องทำหมอกนะคะ เครื่องทำหมอก สิบ สิบสองหัว อลังการมากเลยหมอกออกนะคะ นี่เครื่องทำหมอก เดี๋ยวครูอ้อยจะลงไว้ให้ว่าซื้อที่ไหนยังไงนะคะ ถ้าเริ่มใหม่ๆสายยางลากรดน้ำจบค่ะ อย่าเพิ่งไปซื้ออะไรที่มันแพงๆนะคะ อันนี้ครูอ้อยเป็นธุรกิจครูอ้อยก็ใช้ของครูอ้อยไปนะ แล้วก็เรียบร้อยนะคะ นี่พัน พันเทปนะคะ กันน้ำนะ นี่ครูอ้อยทำเสร็จแล้วนะคะ อันเนี้ยเครื่องพ่นหมอกราคาถูกนะคะ เครื่องทำหมอกหรือเครื่องพ่นหมอกราคาถูก ใช้ใบพัดนะคะ ใบพัดพัดลมนี่แหละ เออ เนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูอ้อยก็จะติดตั้งลงไปแบบนี้นะ เออ ติดฝั่งไหนดี มันค่ะ อ่ะ นะคะ อ่ะ เรา เราลองมาเสียบปลั๊กดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มันจะพ่นได้ดีขนาดไหนนะคะ ปลั๊กครูอ้อยก็ <laughs> ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า ไม่ได้เก่งเรื่องไฟฟ้านะ แต่ครูอ้อยมีความมานะพยายามของครูอ้อยก็ทำไปได้นะคะ เสียบปลั๊กลองดูเนาะ เออ ค่ะ จะหมูหรือจ่ามาเสียบกันดูนะคะ เสียบพร้อมกับพัดลมเลย เออ นะคะ ได้ไหม อู้ถังนะคะ หน้า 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 นั่น นะ ครูอ้อยจะยืนถอยออกมาข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ ดูนะ โอ้โห นะคะ พ่นออกมาเลยนะคะ นี่หมอกเต็มเลยทีเนี้ย เออ สุดยอดพัดลมพ่นเลยค่ะ จะไม่ต้องใช้พัดลมก็ได้นะ แต่พัดลมเนี่ย โอ้ย จะช่วยเป่าหมอกได้เยอะเลย ทีนี้มองไม่เห็นแล้วค่ะ เต็มเลย ออกข้างนอกก่อน อุ๊บ นะคะ เป็นไงคะ หมอก หมอกนะคะ เต็มเลยนะคะ เนี่ย มันสุดยอดมากเลยอ่ะ เพื่อนๆ เออ นะ นักเรียน นี่มองไม่เห็นแล้วนะคะ หมอกเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มันก็ไม่แพงด้วย ไดเอานะคะ โอ้ย มองหาอะไรไม่เห็น เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ แป๊บนึง ราคาจะถูกนะคะ ทำอย่างที่ครูอ้อยทำ แต่ถ้า ถ้าใครเริ่มต้นอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรนักหนาเลย เออ สายยางลากรดน้ำจบ โอ้ อ้าว โอ้โห นะคะ หมอก เออ อลังนะคะ อลังการ งานสร้างมาก อุ้ย อ่ะ ครูอ้อย เออ เนี่ย โอ้โห นะคะ หมอก นะคะ หมอกสุดยอดมากเลยอ่ะ นะคะ เข้าไปอีกก็มองไม่เห็นนะ ก็หน้าก็หลัง <laughs> มีแต่หมอกนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวครูอ้อยถ่ายให้ดูทีหลังอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ